อ่าสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดนะครับ เพลงพิศวาส ของ เสือสองเลนะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด A minor นะครับคอร์ด E ครับ คอร์ด C คอร์ด G และก็คอร์ด F นะครับ ถ้าจะให้เสียงตน ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับเราต้อง ลด คีย์ของกีตาร์นะครับลดไปครึ่งเสียงนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ลดนะครับผมจะตั้งสายแบบมาตรฐานนะครับ เสียงก็จะสูงกว่าต้นฉบับนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่ง นิ้วกลาง จับที่เส้นสี่ ช่องสอง และก็นิ้วนาง จับที่ เส้น สาม ช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด E ใช้นิ้วนางจับที่ เส้นสี่ ช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นห้าช่องสอง และก็นิ้วชี้จับที่ เส้นสามช่องหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด E ครับ คอร์ด C เริ่มที่ นิ้วชี้จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่งครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสองครับ นิ้วนาง จับที่เส้นห้าช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด C ครับ คอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้นหนึ่งช่องสามครับ นิ้วกลาง จับที่เส้นหกช่องสามครับ นิ้วชี้จับที่เส้นห้า ช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังจับ แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับเฉพาะเส้นหนึ่ง ช่องสามเส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับ คอร์ด F นะครับคอร์ด F ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นหนึ่งและสอง ที่ช่องหนึ่งนะครับ จับสองเส้นเลยนะครับ หนึ่งและสองที่ช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่ เส้นสามช่องสอง นิ้วนางจับที่ เส้นห้า ช่องสามและก็นิ้วก้อย จับที่เส้นสี่ช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด F นะครับสำหรับใครที่จับ คอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ ก็จับแบบง่ายๆนะครับจับแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับที่เส้นสองช่องหนึ่งนะครับ นิ้วกลางจับที่ เส้น สาม ช่องสองครับแล้วก็นิ้วนาง จับที่ เส้นสี่ช่องสามครับ อันนี้ใช้แทนคอร์ด F ได้นะครับ การตีคอร์ดหลักๆในเพลงนี้ก็จะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับ ครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่ะประมาณนี้นะครับตีครึ่งห้องนะครับหรือว่าถ้าใคร ยังใส่ลงขึ้นไม่ได้ไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับก็ตัดออกนะครับเหลือเฉพาะลงสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คิดถึงหน้าใครคนหนึ่ง ฉันจึงนอนไม่ค่อยหลับ ฉันเองยอมรับว่าหวาดระแวงอ่าก็ประมาณนี้นะครับ และก็มันจะมีเป็นตีคอร์ดเป็นเต็มห้องบางช่วงนะครับไม่เยอะนะครับ เต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ เต็มห้อง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะตัดลงขึ้น ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนนะครับมาดูว่าเราลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มแรกเราจะ ตีคอร์ดเปล่าๆก่อนนะครับมี A minor E แล้วกลับมา A minor แล้วกลับไป E นะครับ ตีเต็มห้องหมดเลยนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ บนแล้วก็เรามาลง A minor ตรงคำว่าบนเลยนะครับ บนทางเดินสายนี้ A minor ตรงนี้เราจะตีเต็มห้องนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นครึ่งห้องนะครับเดี๋ยวตรงไหนตีเต็มห้องผมจะบอกนะครับ ที่ไม่ได้บอกก็เป็นครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ตรง คำว่าบนนี้เราลง A minor เต็มห้องนะครับ บนทางเดินสายนี้ มีแล้วก็ลงคอร์ด E นะครับคอร์ด E ตรงคำว่ามี ตรงนี้จะเริ่มเล่นครึ่งห้องแล้วนะครับ มีเพียงฉันเท่านั้นนั้นลง A minor นั้น สิ้นแล้วก็มาลง E minor ตรงคำว่าสิ้นสิ้นแสงดวงตะวันวันลง A minor วัน พระจันทร์พระจันทร์ E พระจันทร์ลงคอร์ด E ครับ จันทร์ฉาบทาสีแดงแดงลง A minor ครับ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด E ไป หลังจาก A minor นะครับ ลง A minor ตรงคำว่าแดงแล้วก็ต่อด้วย คอร์ด E นะครับก่อนจะไปร้อง อีกท่อนหนึ่ง ดูติดๆนะครับ ดูไปทีละท่อนทีละนิดนะครับ ลง A minor ตรงคำว่าบนเลยนะครับ บนทางเดินสายนี้ มีเพียงฉันเท่านั้น สิ้นแสงดวงตะวัน พระจันทร์จากตาสีแดง ดาวดูไม่เคยสวย อ่าแล้วก็มาลง A minor ตรงคำว่าดาว A minor ตรงคำว่าดาวเราก็จะตีเต็มห้องเหมือนกันนะครับเหมือนกับตรงคำว่าบนเลยนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆกันอยู่นะครับในสองท่อนนี้ ดาวลง A minor เต็มห้องนะครับ ดาวดูไม่เคยสวย ดาวแล้วก็มาลง E ตรงคำว่าดาว ดาวดูยังอับแสง มาเล่นครึ่งห้องแล้วนะครับ ดาวดูยังอับแสงแสง A minor ครับ แสง ดังดังลงคอร์ด E ครับ ดังคนไร้เรี่ยวแรงแรงลง A minor ครับแรง สิ้นแสงแสงคอร์ด E ครับแสงแรงศรัทธาตาลง A minor ครับถ้า A minor ตรงคำว่าศรัทธาตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับ ถ้า คิดถึงหน้าใครคนหนึ่งแล้วก็ไปเข้าในท่อนคิดถึงหน้าใครคนหนึ่ง เดี๋ยวเราดูติดๆตรงนี้ก่อนนะครับ ดาวดูไม่เคยสวย อ่ะลง A minor พร้อมกับคำว่าดาวเลย ดาวดูไม่เคยสวย ดาวดูยังอาบแสง ดังคนไร้เรี่ยวแรง สิ้นแสงแรงศรัทธา คิดถึงหน้าใครคนหนึ่งอ่ะเราก็ลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเพลงนะครับตรงนี้ เราจะไม่ลงตรงคำนะครับคอร์ด C คอร์ด C ก็ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ คิดถึงหน้าใครใครลง A minor ใครคนหนึ่ง แล้วก็มาลงคอร์ด C ก่อนจะร้อง ฉันจึงนอนไม่ไม่ลง A minor ครับ ไม่ค่อยหลับ แล้วก็ลงคอร์ด C ก่อนอีกแล้วครับ ฉันเองยอมรับรับลงคอร์ด G ครับ รับว่าหวาดระแวงแวงลง A minor ครับ A minor เต็มห้องนะครับตรงคำว่าระแวงครับลง A minor ตรงคำว่าแวงเต็มห้อง แวง ฉันกลัวใจเธอเป็นอื่นเดี๋ยวไว้อีกท่อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนดูติดๆตรงนี้ก่อน ดูไปทีละนิดนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด C ก่อนจะร้อง คิดถึงหน้าใครคนหนึ่ง ฉันจึงนอนไม่ค่อยหลับ ฉันเองยอมรับว่าหวาดระแวง แล้วก็เราลงคอร์ด C ก่อนจะร้องฉันกลัวใจเธอ ฉันกลัวใจเธอเธอลง A minor นะครับ เธอเป็นอื่น แล้วก็ลงคอร์ด C ก่อนอีกแล้วนะครับ ฉันกลัวใจเธอเธอลง A minor ครับเธอจะเปลี่ยน แล้วก็ลงคอร์ด G ก่อนนะครับ G นะครับก่อนจะร้องด้วยแรงแห่งรัก ด้วยแรงแห่งรักรักรักลงคอร์ด F นะครับ คอร์ด F ตรงนี้เราจะตีลงแค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ หรือว่าใครจะไม่ใส่ลงขึ้นก็ได้นะครับด้วยแรงแห่งรักจึงดันดันลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ตีลงทีเดียวเหมือนกันครับ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นหรือว่าใครไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ด้วยแรงแห่งรักจึงดันด้นมา มาลง A minor A minor ตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับ มา แล้วก็ไปเข้าอีกท่อนหนึ่งเพราะรักจึงมา ทันนะครับตรงนี้ด้วยแรงแห่งรักรักเราลงคอร์ด F เราตีลงแค่ทีเดียวนะครับ หรือว่าถ้าใครถนัดใส่ลงขึ้นได้ก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับด้วยแรงแห่งรักจึงดันด้นมา ตีแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่ใส่ลงขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับด้วยแรงแห่งรักจึงดันด้นมา อ่า เดี๋ยวดูติดๆนะครับ ฉันกลัวใจเธอเป็นอื่น ลงคอร์ด C ไปก่อนนะครับ ฉันกลัวใจเธอเป็นอื่น ฉันกลัวใจเธอจะเปลี่ยน ด้วยแรงแห่งรักจึงดันด้นมา แล้วเราก็มาลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเพราะรักจึงมา เพราะรักจึงมา มาลงคอร์ด G ครับ มา แล้วก็ลง A minor ก่อนจะร้องคิดถึงจึง ฟันฝ่า A minor ตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับ ลงลงไปก่อนจะร้องนะครับ คิดถึงจึงฟันฝ่า แล้วก็ลงคอร์ด F ก่อนนะครับก่อนจะร้อง คอร์ด F นี่กลับมาครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ หอบความรักมามาลงคอร์ด G มาหาเธอที่รัก รักรักเราลง A minor ครับ A minor ก็ตีเต็มห้องนะครับตรงคำว่ารัก รัก แล้วก็ลงคอร์ด C ก่อน ก่อนจะร้อง ร้อยพันปัญหา เรา เราดูเรารักจึงมาก่อน ลงคอร์ด C เรารักจึงมานะ เพราะรักจึงมา คิดถึงจึงฟันฝ่า หอบความรักมาหาเธอที่รัก ร้อยพันปัญหา ตรงนี้เราก็ลงคอร์ด C ก่อนเหมือนกันนะครับร้อยพันปัญหา ลงคอร์ด C คอร์ด C นี่ก็ตีครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ ร้อยพันปัญหาหาลงคอร์ด G หา แล้วก็ต่อด้วย A minor A minor จะตีเต็มห้องนะครับ ฝนฟ้าคำรามหนัก แล้วก็ลงคอร์ด F ก่อนนะครับลงคอร์ด F ก่อนจะร้อง ด้วยแรงแห่งรัก รักลงคอร์ด G รักและแรงศรัทธาตาลง A minor ครับ A minor ก็เต็มห้องนะครับตรงศรัทธา สังเกตได้ว่า จะอยู่ที่ A minor ซะส่วนใหญ่นะครับไอ้ที่เราเล่น เต็มห้องนะครับ พอลง A minor แล้ว ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเต็มห้องนะครับ ด้วยแรงแห่งรักและแรงศรัทธา แล้วเราค่อยไป วนคอร์ดในช่วงโซโล่นะครับ เดี๋ยวดูดูตัวอย่างตรงนี้ก่อน ร้อยพันปัญหา ฝนฟ้าคำรามหนัก ด้วยแรงแห่งรักและแรงศรัทธา แล้วเราก็มาลงคอร์ด F ตรงนี้เราจะเล่นเป็นเต็มห้องนะครับในช่วงโซโล่มีคอร์ด F A minor แล้วกลับมาคอร์ด F แล้วมา A minor แล้วมาจบอยู่ที่คอร์ด E สองห้องติดๆนะครับ คอร์ด E เราจะตีสองห้องติดๆแล้วก็แถมท้ายไป อีกหนึ่งที ตี ตีจบไปสองห้องแล้วก็ใส่ลงขึ้นแล้วก็แถมท้ายตีลงไปอีกหนึ่งที ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง แล้วเราก็กลับไปซ้ำ ดาวดูไม่เคยสวย อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ด้วยแรงแห่งรักและแรงศรัทธา ดาวดูไม่เคยสวย ดาวดูยังอาบแสงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเราเว้นหายใจไปเลยนะครับใน ตอนที่เราตีคอร์ด E จบไปนะครับ เราเว้นไปเลย เว้นจนกว่าจะพอใจ พรุ่งนี้ก็กลับมาร้องก็ได้ โอเคนะครับสำหรับเพลงนี้ ก็น่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก โอเคตัวอย่างติดๆตั้งเพลงก็กดดูที่ลิงก์ ที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับบ๊ายบาย